พาทิ้งใจที่ถ้ำมังกรสีน้ำเงินที่เหมือนหลุดไปโลกแฟนตาซี Blue Dragon Cafe and Beach Club พัทยา ที่นี่ไม่ใช่แค่ร้านอาหารแต่คือโลกแฟนตาซีที่ทุกคนต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง เดินเข้ามาปุ๊บสิ่งแรกที่สะดุดตาคือภูเขาจำลองขนาดใหญ่กลางร้าน ให้ความรู้สึกเหมือนหลุดมาในโลกของแฟนตาซีจริงๆ ทุกมุมของร้านถูกตกแต่งไปด้วยถ้ำจำลอง และด้านหน้าเป็นทะเลสีสวยที่แบ่งออกเป็นสองสเต็ปด้วยกัน ชั้นบนเป็นหาดทรายจำลองสีขาวเหมือนเกาะส่วนตัว ถ่ายรูปมุมไหนก็สวย ส่วนชั้นล่างคือทะเลจริงๆ ที่สัมผัสได้ถึงบรรยากาศของธรรมชาติแบบเต็มๆ เมนูของที่นี่มีความหลากหลายทั้งซูชิปลาไหลคำโต พิซซ่าแป้งบางชีสเยิ้มที่ตอนแรกไม่คิดว่าจะรสชาติดีขนาดนี้ หรือจะเป็นหอยแมลงภู่อบชีสเขาก็มีนะคะ ส่วนสาย drink ค็อกเทลของที่นี่ไม่ควรพลาดจริงๆค่ะ อย่างตัวที่เราสั่งมาเนี่ย รสชาติคล้ายไอศครีมซันเดย์ตอนเด็กๆเลย แปลกแต่รสชาติดีมากๆเลยค่ะ อยากให้ไปลอง และไฮไลท์ของที่นี่พระอาทิตย์ตกดินบลูดราก้อนแสงอาทิตย์ที่ตัดกับทะเลได้อย่างสวยงาม เหมือนกับโรงละครฉากหนึ่ง พร้อมกับนั่งฟังดนตรีสดแบบเพลินๆ สไตล์โฟล์กซอง Blue Dragon Cafe Beach Club ไม่ใช่แค่ร้านอาหาร แต่คือที่พักใจที่เที่ยว และที่สร้างความทรงจำดีๆแบบเต็มอิ่ม ถ้ากำลังมองหาสถานที่สุดชิคในพัทยาต้องที่นี่เลยค่ะ
มีคนสำคัญ มีคนนั้น